ชุดพลอยสวยไพลินนะครับ เป็นเนื้อธรรมชาติสวยนะครับ พลอยชุดนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งสีนะครับ เป็นพลอยดิบ สีคราม สวยครับดูก็แสงแดดดูครับที่มีแดดนะครับ ดูครับ แสง ธรรมชาตินะครับ แสงแดดก็จะเป็นอย่างนี้ครับให้ดูสองสีสองแสงนะครับ แสงแดดธรรมชาติกับ แสง ในร่มนะครับ เราถ่ายเป็นแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ตกแต่งด้วยไฟในห้องแลบ เหมือนร้านทั่วไป เราถ่ายเราเน้นขายพลอยธรรมชาติไม่ได้ขายพลอย สวยเกินสภาพนะครับ ถ่ายตามสภาพต้องถ่ายกลางแดดถ่ายแสงธรรมดานะครับ ถ้าถ่ายเข้าไฟแล้วไฟมันช่วยเหมือนคนแต่งตัว นิ้ว หรือนางงามในตู้กระจกครับก็เข้าแสงไฟแล้วสวยเลยออกมาดูไม่ดูไม่ได้เลยพลอยก็เหมือนกันถ้าเราแต่งมากๆพอส่งไปให้ท่านแล้วสีมันจะเพี้ยนเยอะ เราก็เลย คิดว่าเพื่อจะได้ให้ไม่มีปัญหา เราก็จะถ่ายธรรมชาติดีกว่าครับ สนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์